กลับมาแล้วค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่3ของเรานะคะ มาเวลาในเกมนะคะ ไปต่อกันเลย ไปที่โต๊ะอาหารค่ำอีกแล้ว
Go to dinner table
ดูนะ KJ จะไปอยู่ข้างนอกอีกแล้วนะเนี่ย ดูนะดูนะ มันจะมีเก้าอี้แดงๆให้นั่งอะ
ก็กดคลิกดิ
น่ะ KJ อยู่ข้างนอกอีกแล้ว
<chuckles>
KJ รออยู่ที่แบบทางออกรถเลย มีอาหารเพียงพอสำหรับทุกท่าน
เอออ๋อมากินข้าวก่อนแล้วค่อยออกไปรบ
ใช่ใช่เขาออกไปรบ แต่อีฉันอยู่ตรงนี้อ่ะ
ไอ้ฟีลเหมือนแบบไอ้นั่นเลยวะ
เอา ทำไมอีฉันโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่คนเดียวว่าข้างนอกกินอาหารอยู่ข้างนอกคนเดียว <laughs> หนูรออยู่ท้ายรถเสมอเลยอ่ะ หนูงง อ่ะ เราโหวตไปไหนดี
คนนะมันน่าจะเกินมั้ง ไปไหนดีไหนอะมีคนโบนไปไหนเฮ้ย เมื่อกี้มีคนโบนไปโรงพยาบาลด้วย
อยากไปที่โรงพยาบาลว่ะ หนูโหวตไปโรงพยาบาลแล้วกัน
นี่เอา
2ละ
โหวตละ
หนูก็โหวตละ
เฮ้ยนี่ไงมันมาโรงพยาบาลกันหมดละ <chuckles>
ก่อนหน้านี้ไปย่านใช่ไหมคะทุกคน เมื่อกี้ไปย่านเนาะ
ไปแล้วออกไปหา
ไปแล้ว เย้ เฮ้ยสนุก
material
เอาปืนโอ้ผี
เฮ้ยนี่ปืนใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ อุ้ย แรงขึ้น
เฮ้ยปืนกล
ปืนนี้มันมี15นัดว่ะ เจ๋ง
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรูทของก่อน เฮ้ยผีเด็ก เรียบร้อยผีเด็ก
นี่ เดี๋ยวขอรูดของเหมือนกันค่ะ
นี่ เฮ้ยชอบตรงกระสุนมันไม่จำกัดเนี่ยดีดี
ใช่ มันไม่ต้องหากระสุนนะ มันหาแค่ไปคราฟปืนอะ มันดีตรงนี้กับผม
ใช่ เฮ้ยขอรูทก่อน
เอ้ย รีโหลดกระสุนแป๊บนึง เดี๋ยวข้าไปช่วยพวกแกเอง นี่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  โอ้ยผีเด็ก นี่นี่นี่
เฮ้ย
ไอ้บ้าเอ้ย
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวขอรุดก่อนนะ
แม่งห่วงแต่รูทของกัน <chuckles>
<laughs> ไม่มีใครยิงเลยอ่ะทุกคน
ดูดิ
มีอยู่มีอยู่
เดี๋ยว ผมไปอยู่แถวหน้าเองครับ
เดี๋ยวผมรุดของก่อน
อุ๊ยยิงหัวตายไว
ใช่ต้องยิงหัวนะ หนูก็ยิงหัว เฮ้ยมันติดว่ะ มันติดว่ะ ยิงตัว ยิงตัวเข้าไป
<chuckles>
ตับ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  ตัวเล็ก ตัวเล็ก
มาดิวะ
KJ ชอบคลิกตอน reload กระสุนเว้ย ลืม
เฮ้ย
ไหนวะเพื่อนๆไปรูดของที่ไหนวะ
ของอยู่ในนี้
นี่ไงตรงนี้ ตรงนี้ มาสิครับเพื่อน มาสิครับเพื่อนเอาเพื่อนไม่เอาเลย
เจอเทปสี่อัน
เฮ้ยเท่ว่ะไอตัวกลม
เทป
ไอเท่ว่ะตัวกลม
สามอัน
โอ้ไม่ได้ถ่ายปกเลยอ่ะ <laughs> ไม่ว่างแล้วครับผม ณ จุดนี้ ต้องรีบเอาของแล้วก็รีบเคลียร์ครับผม
แล้วไปทางไหนอะ
เพื่อนพาไปไหนคะ นี่ไงเดินหน้า รถอยู่ข้างหน้า หรือว่าขึ้นไปหรอ
เฮ้ยนี่ขึ้นบันไดขึ้นบันได
อ้าย
เฮ้ยอ้าวลืมเปลี่ยนปืน
นี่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  ไอ้บ้าเอ้ย ขนาดเล่นเกมนี้ยังน่ากลัวเลยค่ะ
เฮ้ย อุ้ยกองใหญ่
รุดครับรุดครับผม
เหล็ก 6
เลิศเลิศเอามุมนี้ยังไม่เอาเลยเอามุมนี้ก่อน เออ เอาไปครับผม ติดกระสุนครับ
แล้วก็ขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปต่อครับโรงพยาบาลครับ ไปต่อครับผม
นี่ไปไม่ได้ขึ้นข้างบน
พร้อมเสมอ
ชักปืนออกมาอุ๊ยโอ้เยอะเลยพี่น้อง
รอระวังตัวเล็กนะ
ผิด <chuckles>
รีโหลดกระสุนครับ ไปต่อครับ
<chuckles> มันน่าจะเดินแล้วมันก็ loot ให้เลยนะ
ใช่เขาก็ว่างั้นแหละแต่นี่มันต้องมาเปลี่ยน ยิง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 นี่ทำร้ายเพื่อนฉันเหรอแกต้องตาย มาเป็นแท็กทีมครับผม
ไม่มีคนเจอยาเว้ย
เหรอ KJ ได้แต่อันนี้ว่ะโลหะว่ะ ปังปังปัง
อ้าวมายืนเอ๋ออะไรตรงนี้ล่ะน้อง
เรายังไม่เคยเจอยาเลยอะ นี่คือได้แต่อาหารวะเนี่ยได้เทปอีกแล้วครับผม อ้ายอีสานเดินมาทันเพื่อนนะ
ยิงไม่โดนวะ
ไหนวะปัง
ยิงที่หัว อ้าวเฮ้ยอุ๊ยโดนผีทุบ
นี่ยิงแหลกครับผม <laughs> ยิงแหลกใส่เพื่อน <laughs> เดี๋ยวเพื่อนมันผี
เฮ้ยคนนี้เล่นอาวุธอุ๊ย
เล่นอันนั้นไงไอ้ตีหัวปะ
อุ๊ยมีเลือดลดด้วยนี่หว่าลดเอ๊ยเลือดอยู่มุมขวาบน
มุมขวาบน
เขียวๆอะ
ทำไมเคเจไม่เห็นมีเลยวะ
อ๋อแต่เลือด
เฮ้ยเราต้องเอาอันนี้ด้านบนว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
รุด
Spring Spring Trap
โลหะอีกแล้วครับ โอ้
โอ้โฮ
โอ้เสียว
เนี่ยมันเฟี้ยวว่ะ map โคตรเฟี้ยว
เสียวว่ะ
เฮ้ยผีเยอะ
เสียวว่ะ
เฮ้
นี่
ยๆๆๆถอยมา
อย่าทำเพื่อนฉันไอตัวนี้เนี่ย
<chuckles>
รีโหลดกระสุนครับผม
เฮ้ยๆๆๆน้อง
นี่
<chuckles>
น้องตัวนั้นนี่วิ่งอย่างเดียวเลย <laughs> ถึงแล้วลงไปครับ
น้องผู้หญิง เฮ้ยถึงแล้ว อา
ฮ่า รถกำลังจะออกใน10 วิ ไปแล้ว แต่ว่าที่จริงอะถ้าคนครบมันก็ไปเลยนะคะทุกคน
อืม
แต่มันให้เวลาอยู่ อุ้ย
ได้ยา 2
ได้ยา 2ทั้งทีมใช่ปะ
ใช่
อุ้ยสนุกสนุกสนุก ว้าวว้าว
วันที่ 4
วันที่4มาแล้ว นี่ไงที่เซฟเราเนี่ย จะไปตอกหน้าต่างยังไง KJ เห็นประตูอ่ะคุณเมลเลอร์เดี๋ยวไปทำปืนก่อนแล้วกันหาปืนก่อน
ไหนมาดูที่เราคราฟอะไรได้บ้าง
เอาลูกโม่เอาลูกโม่ดิโมเบ้
โอ๊ยอยากได้ MP7 ว่ะโอ้โฮอันนี้ไม่พอ
ในเคเจลองดูดีได้ปะ อุ้ยเคเจได้เย้
ได้อันไหนหรอหืม
MP7
เฮ้ยปืนเทพ
จริงเทพจริงปะ หมดแล้ว
ต้องเก็บว่ะ
หมดแล้วค่ะ ไม่มีอะไรละ ได้ เอาปืน MP7 เอานะ
เดี๋ยวมาดู store ดิ
กดกระเป๋าขึ้นมา เอาอันนี้นะ เออ เอาแล้ว เห็นไหมติดหลังผมแม่นี่ไง นี่ไง ดูเลย ฮ่าฮ่าฮ่ามาแล้ว อันนี้กี่นัดคะเนี่ย
เอ้ยเก่งเหรอเก่งเหรอ
<laughs> ไม้ที่เหลือ คุณเมลเลอร์มาดูประตูหลังบ้านดิ คุณเมลเลอร์ ผีเข้าได้ เอ้า
เดี๋ยวเก็บของอีก ไหน
ผีอยู่ตรงไหนวะ ก่อนหน้านี้ KJ ออกมาทางนี่มาดูดิ เนี่ย ผีเข้าได้เนี่ย มาดู นู่นนะ โล่งก็โล่ง ไม่มีผีได้ไงวะ เนี่ย ประตูตรงเนี้ย
อ๋อไม่ใช่ เหมือนที่เนี่ยมันเป็นแค่แบบ safe zone ทุกครั้งที่เราเสร็จภารกิจเราก็ต้องกลับมาที่นี่เพื่อมา
เหรอ
craft ของมันเหมือนทำไว้เฉยๆ ผีไม่ได้จะเข้ามาบุก
เครื่องแต่งกายสีอะไร โอ้
ตอกตอก
<laughs> มาเอาเลยตัวนี้บอกงามมาเครื่องแต่งกายอันนี้ เอาสีนี้เหมือนเดิม จะมีเทป มีอะไรวะเนี่ย มันน่าจะคลิกแล้วอ่านได้เนาะ มันคลิกอ่านมาได้ค่ะทุกคนค่ะ มันจะเห็นตอนที่เราไปเก็บแค่นั้นอะที่มันขึ้นมา ผมเปลี่ยนปืนแล้ว ทำไมเราตอกไงวะ ทำไม KJ ตอกไม่ได้วะ
อ้าวตอกหมดแล้ว มันเป็นไม้แล้วเนี่ย
หนึ่ง อ๋อ
ตอนแรกถ้ามันโล่งๆอะต้องมันคลิกได้
101 การติดเชื้อ ยาอยู่นี่มียาด้วยเหรอไหนอะ อ๋อมียาที่นี่ด้วย 28 อ๋อ
หรือว่าที่นี่มันก็จะมีผีมาวะ ไม่รู้อะ
นั่นน่ะสิ หรือเขาจะให้เราทำให้มันแข็งแรงวะ อ่ะ
มาไปอีกแล้วครับ
ไปอีกแล้วครับ มา อุ้ยพระอาทิตย์ตกดินแล้ว ทำไมต้องไปลากให้พระอาทิตย์ตกดินด้วยอะไปที่โต๊ะอาหารดูนะแค่จะไปกินข้าวโดดเดี่ยวอีกแล้วนะเนี่ยแค่จะไปไม่ทันคนอื่นแล้ววะ
อ่าไปลอง
อุ้ยรอบนี้ได้ ไอ้ รอบนี้ผมมีที่นั่งแล้ว
อ้าวอมอยู่ข้างนอก รอบนี้อมอยู่ข้างนอก
ในที่สุดอีฉันก็ได้นั่งกินข้าวสักที ไม่ใช่ไปกินโดดเดี่ยวเดียวได้ภายใต้แสงจันทร์ เราต้องมาคลิกที่อาหารด้วยนะกิน เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ อีเท่ครับผมไปแล้ว
เดี๋ยวกลับ
คุณไม่เลิกเชื่อยังว่า KJ ได้ไปกินข้าวข้างนอก อยากไป บาร์ป่ะบาร์โหวตบาร์เว้ย
เฮ้ย
คุณไม่เลิกเราไปโรงพยาบาลกับญาติแล้วไปบาร์ไปบาร์ก่อนอุ้ยบางคนโอ้บาร์กับบังเกอร์ 2-2เลยเว้ยอุ้ยเขาไปโหวตบาร์เหมือนเราแล้วอุ้ยบังเกอร์กับบาร์ 2-2
บาร์อ่าไปบาร์บาร์ เฮ้ยมี เป็นไปบังเกอร์วะ
เอาบาร์ก่อนรอบหน้าเข้าไปบังเกอร์
อ้าว เดี๋ยวจะได้ไปที่ไหนมาดู
สรุป ไปไหนเนี่ยบังเกอร์
เฮ้ยมาบังเกอร์ว่ะมันสุ่ม
อ๋อ
อ้าวบังเกอร์ที่เมื่อกี้ปะวะ
เออใช่ไหมไอตอนที่เราเล่นครั้งแรก
อ๋อเออที่เราเข้ามาครั้งแรกใช่ใช่ อ๋อมันแล้วแต่ว่าเราจะไปไหนอ้าว
เอาทำไมให้ผีตบอยู่อะ
ยังไม่ตาย เฮ้ยๆๆไหนคุณ KJ ใช้ MP7 เฮ้ยโอ้โดนใครทุบวะโอ้โฮผีเด็ก
นี่ไง
ยิงหัวมันดิ
ยิงมาแล้ว
MP7 กดค้างได้เปล่า
MP7 แล้วเนี่ยลองดิเปิดได้ค่ะหู
เฮ้ย
อย่างรัวว่า25
ดีว่ะกดค้างได้
นัดค่ะ
มาลงไปข้างล่างครับโอ้โฮ ยอต้อนรับ อุ๊ยทำไมรอบนี้คนน้อยวะ
เฮ้ยทำไมผีเยอะวะ
เฮ้ยๆๆๆ
เฮ้ยถอยถอยถอย
MP7 ยิงหน่อยครับ
ถอยถอย
เฮ้ย
เฮ้ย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 จะตายแล้วเฮ้ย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 ทำไมผีมันเยอะจังวะ reload กระสุน reload กระสุนถอยถอย
มาวิ่งมานี่
รัวแล้วครับผม
ยิงหน่อยครับยิงหน่อยครับ
ยิงแล้วครับเนี่ย
MP7
ยิงแล้ว reload กระสุนอีกแล้วครับผม
อ๋อไอ้ตัวใหญ่มันกากตรงที่ว่ามันเอ๊ยอ้าว เข้ามาไม่ได้ เข้ามาห้องนี้มันเข้ามาไม่ได้
ไอ้ KJ เข้าไม่ได้ KJ จะตายแล้ว KJ กำลังไปนี่
ไหนอะ นี่เข้ามาห้องนี้มันเข้ามาไม่ได้
เข้ามาไม่ได้ที่ไหนนี่ไง
ไม่ๆไอ้ตัวใหญ่อะตัวไอ้ตัวพวกนี้เข้าได้อยู่แล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่ นี่นี่นี่มองไม่เห็น
นี่ไง โอ้ไม่ได้ loot ของเลย
KJ มองไม่เห็นเมาส์เลย KJ รีบเกิน ไอ้บ้าเอ้ย25 นัดมันน้อยเกินไปว่ะอยากได้30 นัด รุดค่ะรุดรุดรุด เอ้าทำไมเพื่อนน้อยอ่ะ
ก็แล้วแต่รอบอะ
เดี๋ยวคุณไปเริ่มแป๊บนึง KJ รุดของแป๊บนึง
อ้าวยิงใครวะเนี่ย
ไปเริ่มลงไปข้างล่างแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเค
เฮ้ยชิบหายแล้ว ขึ้นได้เปล่าเนี่ยขึ้นไม่ได้อ้าวขึ้นได้อยู่
เฮ้ยมันมีที่บังว่ะ ไอ้บ้ามันโคตรฉลาดเลย
ตายพยายามยิงที่หัวมันอะ ปืนในนี้มัน
นี่
reload ช้ามากเลย
นี่ โอ้ดูเพื่อนเราดิข้างหน้า
ช่วยเพื่อน
ช่วยเพื่อนเร็ว หนู reload กระสุนอยู่เอ้ย
อืม
ยิงสัตว์ reload กระสุนอีกแล้วโอ้โหยิงแป๊บเดียวหมดพี่น้อง
นี่ไง พยายามยิงที่หัวมัน
นี่ยิงแล้วค่ะ reload กระสุนอีก
เออสวย เฮ้ยๆเพื่อน เพื่อนไปไม่รอเลยไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่ม
เฮ้ยมาหาเราแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันบังว่ะ
เออสวย
มันบังอะ reload กระสุน มาแล้วยิงสัตว์นี่ เดี๋ยวยิงให้มันหมดจะได้ reload กระสุน
รูดกัน
รูดของไม่ทันเลยขอรูดของหน่อยเถอะไปเร็วเกินพี่น้อง
เดิน เฮ้ย โอ้โฮไอ้นี่ไม่ช่วยยิงเลยวะเฮ้ย
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง
ปืนมัน <chuckles>
reload กระสุนแป๊บนึง
ไม่อ้าวโอ้โฮ
ไม่ใช่ reload กระสุน เจรูดของผู้ผิด มา นี่ ยิงให้มันหมดมันจะได้แบบว่า รีบ reload ให้
โหโดนทุบ เพราะเวลาโดนตีเราจะเดินช้านิดหนึ่งด้วย
เอานี่ไงมีเพื่อนอยู่นี่ เอาขึ้นไงวะเนี่ย เอาไป KJ ขึ้นไม่ได้
เดิน กดขึ้นไปเลยอะเดินอะ
เอา KJ ก็ขึ้นไปแล้วเนี่ย
กดเดินลงบันได
เอ้ย KJ ขึ้นไม่ได้ อะไรวะโอเคได้แล้วไม่มันต้องถอดปืนก่อนเหรอ
ขึ้นได้ดิ ไม่ ก็เดินขึ้นมาปกติ
อ่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ รูดของรูดของครับผม เร็วเพราะว่าสองคนนั่นน่ะบ่ถากันเลยว่ะ
เออแต่บังเกอร์เร็วมากเลยว่ะ เสร็จละ
ดูทำไมอีฉันเดินถอยหลังวะอันนี้ KJ กด W นะเดินถอยหลังเฮ้ยคีย์บอร์ดเป็นไงวะเนี่ย คีย์บอร์ดเป็นไง <laughs> อันนี้คือ W เป็นคนเดินหน้าปะ S เป็นคนถอยหลังปะบ้าไปแล้ว ไม่ได้แล้วเมื่อกี้ขึ้นแบบอันนั้นไม่ได้อะทุกคน
ยาสองอ่ะหนุ่ม
ได้ยาดีนะอาหารมา รวบรวมอาหารได้คูณ5ทำไมรอบนี้แบบเราไม่เป็น tag team วะรอบเนี้ย <laughs> วันที่5คืนอันเงียบ
เฮ้ยมีคนมาใหม่ด้วย
ใช่เมื่อกี้มีคนมาใหม่ทุกคนยินดีต้อนรับ
32
มาครับอะไรได้อีกเอาก่อนแล้วกัน
Day 32โอ้โหยังค้าแบบนี้ไม่ได้วะ MP7 เนี่ย
มันครับให้กันได้เปล่าวะ
บังเกอร์มันไม่มีของดีเลยวะ
เฮ้ย KJ ได้แบบปืนไรเฟิลล่าสัตว์ด้วยเหรอเอาปะ ปืนลูกโม่เลื่อย
เออปืนไรเฟิลน่ะ
ดีกว่าไหม
คราฟได้อยู่ ไม่
ไม่ดีเนาะเอา M7 เนาะ
ดีอ่ะมันน่าจะยิงได้ทีละนัดใช่
เนาะไม่เอาไม่เอา
เนี่ยอยากได้ M4A1 เนี่ยเฟี้ยวเลยเนี่ย
อยากได้ปืนกลจังเลยเมื่อไหร่จะได้ปืนกลวะเนี่ย
เห็นป่ะข้างล่างข้างล่างปืนล่าสัตว์อะ M4A1 อะเนี่ยปืนเนี่ยดี ดูก็รู้นะฮะ
M4N1 ล่างสุดไหม
ไม่ข้างล่างปืนล่าสัตว์เมื่อกี้ ข้างล่างเลยอะ
อ๋อเห็นแล้วค่ะ M4A1 เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ข้างล่างอะ
นั่นน่ะสิ ยังไม่ได้เลยค่ะขาดอะไรมาเยอะแยะเลยอะเยอะมาก นึกใช้โอ้โห600มั้งเนี่ย
ได้ชุดอะไรมาใหม่วะเนี่ย
ซาก ไหนดูสิขอดูด้วยหน่อยค่ะ เอ้ยได้สีดำมา เดี๋ยวลองใส่ดิ ต้องใส่ก่อนถึงออกไปโอ้โหมีหนวดมีเขาอ่ะ <laughs> เฮ้ยสุดเอียงนี่บ่ได้บ่ได้บ่เอา
<chuckles>
เอาสุดเดิมไอ้สีขาวก็มีนะ
เฮ้ยทำไมรอบนี้มีแค่เราอะ อ๋อมีคนอื่นอยู่
ไม่มันต้องประมาณ5คนอยู่แล้วมั้งมันสุ่มมาเล่นนะ เพื่อนติดเชื้อด้วยหรอเพื่อน101ติดเชื้อกับ55ติดเชื้อ เอ้าทำไมเขาไม่ไปเอายามียาอยู่นะเนี่ยยาอยู่เนี่ย เนี่ย
ใช่เหรอ
นี่มาดูดิ เนี่ยมียา ยาที่เราหามาได้ไงเพื่อนก็น่าจะใช้วิกระดานตีทำไมเราไม่ซ่อมวะ
เออน่ะ นี่มาตีตรงนี้ด้วย
ใช้ไม้3ไหนคะ กำลังวิ่งไปคุณเมลเลอร์อยู่ไหนไม่ค่อยเห็นชื่อเลยทำไมคุณเมลเลอร์เห็นชื่อ KJ ได้วะ ตรงนี้
เรา Day 5ละ
นี่ไงอาหารอยากจะกินอาหารก็อยู่ตรงนี้
Hunting Rifle จะดีไหมวะ
เออจะเอาปืนอันนี้เหมือนเดิม ไปแล้วว่ะ ไปเร็วจัง มาแล้วค่ะทุกคน พระอาทิตย์ตกดินเมื่อไรเราจะออกล่าไปที่โต๊ะอาหารวันนี้อีฉันจะได้ไปที่โต๊ะอาหารอีกไหมหรือฉันจะต้องกินคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวได้ภายใต้แสงจันทร์ ได้นั่งแล้วค่ะ วันนี้ไงเขาใช้เข็มจิ้มแล้วเมื่อกี้นี่555น่ะ ยาเหลือที่29โอ้คนนี้เล่นตั้ง33วันแล้วว่ะ คน555กินสิคะคุณ KJ ดิฉันก็ลืม ไปไหนดี ไปบังเกอร์ไปแล้วอะซูเปอร์มาร์เก็ตไปซูเปอร์มาร์เก็ตคุณเมลเลอร์
ครับ
ครับ ต่อไปเราจะไป
มาโบสถ์
โมเตลเมืองแล้วก็ไซต์การชนเหรอเขาเรียกอะ โรงพยาบาลบาร์นี่บังเกอร์ไปแล้ว1 2 3 4 5 1 2 3 4ไปแล้วและอีก4จุด เฮ้ย มาแบบนี้เหรอ
อุ้ย ยิงหัวยิงหัวยิงหัว
reload กระสุนตัวเล็กช่วยด้วยฆ่าตัวเล็กให้หนูหน่อย
เฮ้ยโดนทุบ
<laughs>
เฮ้ยนี่คนนี้น่าจะโหดเนี่ย
ใช่ไงเขาแบบอยู่33วันแล้วอะ
อุ้ยอุ้ยโหดเลยครับ ยิงยิงยิง
reload กระสุนอย่าเข้าที่มุมครับผม
ตายไปซะ ไอ้หนุ่ม
เอามุมเมื่อไหร่เราจะจนตอกตอนนั้นเอ้าทำไมมี3คนนะ นี่
อีเด็กเดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยโดนโดน เพื่อนโดน reload ช้าชิบหายปืน รูทเสร็จมันไม่เปลี่ยนปืนให้นะต้องมาคลิกชอบลืมบางที
ใช่ นั่นแหละแล้วเราจะลืมเขาก็ลืมเอ้ากำลังสิไปคลิกเอาอาหาร ก็นั่นเอาเก็บไปก่อนละไม่เป็นไร เราเก็บช่วยกันได้ KJ ก็ลืมคุณเบลเลอร์คลิกมั่วเลย รูทก่อนนะคะ นี่มา
มาดิครับมาดิครับ ไงโดนยิงหัวไปดิหนุ่ม
ไอตัวเล็กไม่เอาเลยได้ <laughs> ตัวเล็กยิงแต่
อ้าวลืม
ตัวเล็กจะตบโอมอยู่แล้วยัง
นึกว่าตายแล้ว
<laughs> ตัวเล็กนี่สำคัญเลยเนี่ยไอตัวดีเนี่ย
ยิงหัวนี่ตายไวดี ยิงหัวตายอย่างไว
รีโหลดกระสุน เอาอีกคนนึงไม่มาเลยคนนึงวิ่งตามเราข้างหลัง มาแล้วมันมาแล้ว นี่ ขอรูทของแป๊บนึงจ้า
ตาย
อุ้ยเจอเชือกแล้วไม่เคยเจอเชือกเลยเพิ่งพบเชือก นี่มี2จุดนี่นาต้องรูด โจรกรรม
เฮ้ยที่นี่ของเยอะเว้ย
เออที่นี่ของเยอะเว้ย
ซูเปอร์มาร์เก็ตอะ
เยอะสุดๆเลยมั้งเนี่ยบังเกอร์ไม่ค่อยมีแต่เศษเหล็ก อ้ายผีฆ่า KJ แล้วไอ้บ้าเอ้ย เจ็บด้วย ถอยมาช่วยผมหน่อย
อ้าวไม่ยิงปืนนะครับ <chuckles> ปืนก็มี
<laughs> สติแตก
<chuckles> ปืนก็มีวิ่งโดดด้องๆ
<laughs>
ถอยหลังแล้วก็ยิง
ก็วิ่งไปตั้งตัวก่อนไงอีแต่ว่าวิ่งไปตั้งตัวสติแตกเอาดิบ้าข้าไม่กลัวพวกเจ้าแล้วบ้าสิวะ
<chuckles>
อย่าแหยงนี่อย่าแหยง <laughs> อย่าแหยงว่าสันวะ <laughs> อย่าแหยม <laughs> มา
เฮ้ยทำไม พี่เขารีบจังวะน่ะไม่เอาของเลยเหรอ
นั่นน่ะดิ โอ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยพี่จะทิ้งผมไว้คนเดียวไม่ได้ พี่ Day 32ทิ้งเพื่อน
นั่นน่ะสิ
มา
อุ้ยขอรูดของหน่อยไม่ได้เหรอ
อ๋อถึงรถแล้ว
เนี่ยเอ้า
อ้าวทำไมปีนขึ้นไม่ได้วะ
คีย์บอร์ด KJ เป็นอะไรวะ เก็บปืนมันถึงจะได้เก็บปืน
อ๋อ
นี่แหละที่ KJ บอกว่าทำไมมันไม่ได้วะ พี่ไม่รอผมเลยนะ33คุณเนี่ย ยิงแม่งเลยยิงไอ้ตัวนี้
<chuckles>
นี่เอ้าทำไมมี3คนน่ะอีกคนนึงไปไหน ว้าวในที่สุดเราก็กลับมาถึงฐาน อาหารได้4กระป๋องอย่างเดียวเลยเหรอ <laughs> ขนาดไปนั้นนะเนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตนะเนี่ย ว้าว คืนวันที่6
มีกี่วัน
ไม่รู้เหมือนกันไม่หมายถึงว่าเล่นตามที่ map ที่เราไปอะ โอเคค่ะทุกคนค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ KJ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม เดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้าค่ะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย